โคตรปั่นโยนปืนเลย
ยิงไม่โดนเลย
ไปไหนดี
เหมือนเดิมแหละเล่น A เหมือนเดิม A เขายังแก้ไม่ได้ ที่วาง A หนึ่งตัววางทีไฟด้วย
โดนระเบิด
โอเค สวยสวยใจเย็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะเจ็บเปล่า
เอาละ
ไม่พี่
โอเคไม่ไม่โอเคกูเก็บเลือดเอง
ตัว
ซ้าย
ห้องนอนห้องนอน
หาเขียว
ห้องนอนตัว
อืมนั่นแหละสิบสี่
ตัวนั้นเล่น B
ยอพี่
Bomb has been planted.
<laughs> เงียบเหงา <laughs> โคตรปั่นโยนปืนเลย
ยิงไม่โดนเลย
Bomb exploded.
ซ้าย